อ๋อไม่แต่ทั้งเขาเขาเอาเอาไปเอาไปซักเลย
สวัสดีค่ะ ที่นี่หมู่บ้านพวงเพ็ชร อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ วันนี้พามาชมบ้านเดี่ยวนะคะ ที่อำเภอแกลงค่ะ ลักษณะของตัวบ้านนะคะ ก็เป็นทรงปัญญานะคะ พื้นที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ ถนนโครงการกว้างนะคะ สิบสอง เมตรเลย ด้านในกว้าง แปด เมตรนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ปลูกผักทำสวนด้านหน้านะคะ ต่อเติมหลังคา <coughs> ให้เต็มแบบนี้เลยค่ะ ไปชมด้านในกันนะคะ ตัวพื้นนะคะ เขาจะเป็นพื้นหินอ่อนแบบนี้ เดี๋ยวขัดมันเคลือบลงแว็กก็จะแบบเงาสวยเลยค่ะ ตัวประตูนะคะ เป็นประตูกระจก หน้าต่างกระจกค่ะ โทนสีด้านในนะคะ <coughs> เป็นโทนสีขาวออฟไวท์ค่ะ แล้วก็เป็นฝ้าเรียบฉาบหลุมแบบนี้ค่ะ สวยงาม โทนสีขาวออฟไวท์นะคะ เข้ามาแล้วก็สะอาด ที่นี่อากาศดีลมเย็นค่ะ หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากชายหาดทะเลแหลมแม่พิมพ์ ประมาณ สิบห้า กิโลค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนมกุฎเมืองนะคะ แล้วก็มัธยมตากสินค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองค่ะ หลังนี้สองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ห้องโถงกว้างใหญ่เลยค่ะ อันนี้คือส่วนของห้องโถงนะคะ และตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอนที่นี่อยู่กันแบบสะอาดมากๆค่ะ เป็นฝ้าฉาบเรียบแบบนี้เลยค่ะ ทั้งสองห้อง ส่วนของห้องน้ำนะคะ เราทำห้องน้ำใหม่เลยนะคะ เหล็กดัดมีให้ครบนะคะ ทุกช่องทุกบานนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำที่เราทำใหม่นะคะ ปูใหม่หมดนะคะ ทั้งสองห้องเลยค่ะ ทำให้ใหม่ครบเลย อุปกรณ์เกี่ยวกับ <coughs> ระบบไฟนะคะ เปลี่ยนใหม่เดินสายไฟใหม่ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟเปลี่ยนใหม่ อันนี้ด้านหลังครัวก็มีเป็นบานประตูมีเหล็กดัดนะคะ แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ครัวให้แบบนี้นะคะ ต่อเติมด้านหลังมีไฟให้ครบด้านหลังพื้นที่กว้างมาก แล้วก็มีบานประตูเปิดออกไปยังด้านข้างตรงนี้เดินอ้อมไปยังด้านหน้าบ้านได้นะคะ ต่อเติมหลังคาให้เต็มค่ะ เนี่ยค่ะ กว้างมากค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ หลังนี้หมู่บ้านพวงเพ็ชรค่ะ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนมกุฎเมืองนะคะ เหมือนได้บ้านใหม่เลยค่ะ อันนี้เป็นด้านข้างออกไป ก็เป็นพื้นที่ซักล้าง ซักผ้าตากผ้าในร่มได้เลยนะคะ อันนี้ก็บ้าน ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ต่อเติมหลังคาด้านหน้าให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่จัดสวนด้านหน้าค่ะ จอดรถได้สองคันสบายๆเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า ค่ะ